เมื่อวานนี้นะคะก็ไลฟ์สดก็ไม่มีสมาธิในการพูดเพราะว่าเราก็ต้องเดินมองปกติเนี่ยวันเพ็ญไม่เคยไลฟ์สดแบบเดินไปเดินมาเนาะ มัน มองตรงนั้นทีมองตรงนี้ที สมาธิหาย เอาไปนี่กำลังคิดว่าจะเอาไปดีไหมเนี่ย เพราะมันก็หนักนะ ไอ้นั่นนิดไอ้นี่หน่อยก็หนักเพราะว่าวันนี้วันเพ็ญก็ไปสัมมนานะคะทุกคน คือหน้าที่ของวันเพ็ญอะทำตามสเต็ปงานที่เขาวางไว้นะคะก็ เขาก็มีเงินเดือนให้นั่นแหละค่ะนะคะอืมอืม คิดเป็นเงินไทยอืม นะคะก็ที่นี่ประเทศที่มีสวัสดิการนะคะทุกคน ดิฉันเรียน เรียนจบแล้วแล้วก็ไม่มีงานทำนะคะหรือหางานทำไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่ามีไม่มีเพื่อนไม่มีงานทำนะ มีทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนนะคะ ที่ตกงานอยู่แต่รัฐบาลดูแลอย่างดีค่ะ ก็คือได้เงินเดือนแบบ นะไม่บอกอ่ะอืม อืมเงินไทยนะอืมกว่ากว่า จะเอาบอกสามร้อยสามสิบสามหมื่นสามแสนสามล้านเอาที่คุณสบายใจดิฉันไม่พูดเรื่องเงินนะ เมื่อวานนี้คุยไม่จบทุกคนจริงๆมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะไปหมดแต่จริงๆแล้วดิฉันตอนนี้นะเขาเรียกว่าอะไรอะโฟกัสหนึ่งเรื่อง นะคะ เรื่องที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นถามว่าทำไมอ่ะอันนี้สำคัญมากทุกคน สำคัญมากแต่ไม่บอกใครค่ะเพราะว่า เรารู้ตัวละแต่จริงๆถ้าเกิดอยากได้กำลังใจนะฟังคลิปใครรู้ไหมคะฟังคลิปอีหนิงค่ะอีงอ อันนี้นะจะบอกให้นะคะทุกคน ถ้าเราเอาอะไรก็ช่างมาเป็นแรงผลักดันเราแล้วได้ประโยชน์อ่ะก็ขอบใจมันนะที่ด่าอย่าลืมนะคะใบขับขี่ดิฉันเนี่ยลุงบอกให้สอบสองร้อยครั้งไม่ว่ากันเลยนะ ดิฉันได้แค่สามครั้งเองนะ เป็นเพราะว่าอีโรดด่าอีโง่สอบใบขับขี่ไม่ผ่านอีโง่คือครั้งแรกไม่ผ่านดิฉันก็บอกสื่อไม่ไม่ผ่าน ครั้งที่สองไม่ผ่านอุ้ย ด่ากูเหรอพออยากเอามาไหนขี้เกียจอ่านไม่ใช่ขี้เกียจอ่านอะมันเหนื่อยบางครั้งมันเหนื่อยเปิดเปิดแล้วเปิดเปิดฟังมันนะอุ้ยพลังมาค่ะก็ที่ตอนเรียนอาชีวะปีครึ่งเนี่ย ถ้าไม่ได้คนช่วยกันด่าเนี่ย นะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าคนอย่างมึงอ่ะจะสอบเข้าอาชีวะสายช่างได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด่าอีตอแหล สร้างเรื่องอย่างเงี้ยเราแบบ อีโง่อะไรอย่างเงี้ย อีอีเรียนทิพย์จะบอกให้ดิฉันขอบคุณคนพวกนี้นะขอบใจนะว่าเอ้ยถ้าไม่มีมึงนี่กูไม่จบนะชีวิตก็เรื่อยๆเฉยๆณวันนี้มีเป้าหมายใหม่ในการ มุ่งมั่นนะคะหรือก็โฟกัสที่ตรงนั้น ถึงเราจะออกนอกลู่นอกทาง เราก็ต้องเข้ามาที่ลู่เดิมของเรา นะคะ อย่าลืมว่าตอนนี้ดิฉันนะอายุจะหกสิบแล้วน้อง อืมถึงจะใช้แอปทุกคนก็รู้ใช่ไหมหน้าจริงดิฉันเอาลงไลฟ์สดให้ดูนั่นแหละที่ปากแบบเขาค้ำๆนะดิฉันไม่ได้ค้ำนะแต่แต่กล้องแบบแม่งเหี้ยเกินนะ <coughs> กล้องมัน ทำร้ายดิฉันเกินไปอ่ะเหมือนจอเหมือนกล้องจอคอมเลยอ่ะแต่ไม่ว่ากันให้ทุกคนเห็นเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแอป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  คนชีวิตจริงไม่รู้จักเรานะคะทุกคน พูดถึงเรื่องความมุ่งมั่นสำคัญมากแล้วดิฉันเนี่ย มุ่งมั่นโอ้แบบ เฮ้ย กูจบได้ไงวะเนี่ย ได้ใบวุฒิบัตรได้ยังไงนะเนี่ย จบอาชีวะสายอาชีพได้ยังไงวะเนี่ย เพราะมันตั้งทั้ง เอ่อ theory ภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติมันต้องหูมาพร้อมทั้งร่างกายฝึกประมาณฝึกทหารนะคะทุกคนถึงบอกขอบคุณมากนะขอบคุณมากๆอือหือ อ้อสะใจที่ได้ทำงาน นะเดี๋ยววันนี้ก็ คงคงจะไปแวะหาเพื่อนนะทุกคนแวะหาเพื่อนนะคะแล้วก็ไม่รู้สิ ต้องซื้อของด้วยอะทุกคน เคเบิลคายก็ต้องซื้อ อืมก็หลายอย่างอยู่ก็ต้องแอบจะต้องซื้อของอยู่ เล่าให้ทุกคนฟังว่าขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วสิ่งที่มุ่งมั่นนั้นน่ะต้องคิดด้วยว่ามันได้จะได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์จริงไหม นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เอ ตอนนั้นน่ะ วันเพ็ญไม่ได้คิดนะคะว่าตัวเองเนี่ย จะเรียนจบได้นะคะ สนจะสนใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ตอนนี้นะก็เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งเวลาให้ดีก่อนเนี่ยเห็นไหมอากาศเปลี่ยนทุกคนที่นี่เนี่ยที่มานั่งในห้องน้ำเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าห้องน้ำมันอุ่น หนาวแล้วค่ะสวีเดนนะคะดิฉันจะต้องออกจาก บ้านตอน หกโมงห้าสิบห้านาทีหรือห้าสิบนาทีนะคะเพราะว่า จะไปเช้าหน่อย เพื่อไปนั่งเล่น จริงๆนะถ้านั่งออกจากบ้านเร็วก็แบตหมดเร็วแหละนะทุกคน อ่ะไม่เป็นไร นะคะก็ให้ทุกคนทราบว่า วันเพ็ญเนี่ย มี จุดประสงค์ใหม่แล้วนะคะ จุดประสงค์เก่าๆอ่ะดิฉันก็ไม่ได้บอกใครหรอกตอนแรกอะนะ ดิฉันจะต้องหาตัวพาตัวเองเนี่ยเข้าไปในสู่เส้นทางของคือคือจะต้องเรียนจบให้ได้อ่ะ แล้วทำไมตอนนั้นมึงไม่จบชั้นดีมึงหน้ามึนไปสอบ เข้าสายอาชีพได้เอางี้ดิฉันจะไม่เล่าละ นะไม่เล่า เอาเอาที่มุ่งมั่นใหม่นะคะเอาที่โฟกัสใหม่นะคะ concentrate ใหม่ และดิฉันก็จะไม่สนใจข่าวหรือว่าที่สนใจมากก็แบบเราออกนอกทางเยอะเมื่อวานก็จิตตก จิตตกเรื่องอะไร พิษบูกัดเด็กค่ะเด็กสองเดือนคือแบบ โอ้ยกู ข่าวสิงโตเพิ่งจะหายแต่ข่าวสิงโตเนี่ยเรายังนับตัวได้ว่ามีหกร้อยตัว พิทบูนับได้ไหมล่ะว่ามีเท่าไหร่นะ และพิทบูร้ายกับสิงโตนะสิงโตนี่เรารู้ว่าถ้ามันย่องย่องหรือ เราไม่ไว้ใจมันตลอดเวลา แต่พิทบูเนี่ยไว้ใจ ก็ทำให้รู้สึกว่า ยอมรับว่าจิตตกค่ะทุกคนยอมรับว่าจิตตกเด็กสองเดือนน่ะ ไปฉีดวัคซีนมาแล้วหมาคาบอ่ะแล้วก็เลยกูว่ากูจะไม่ได้ดูข่าวแล้วนะโดยเฉพาะข่าวคดีเด็กเนี่ย ดูปุ๊บจิตตกปั๊บสงสารเด็กจริงๆทุกคนสงสารจริงๆมันทำให้ ถ้าเกิดไม่ได้สนใจข่าวอะไรบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ตอนนี้สนใจข่าว พระนะคะ เกาะขอบสนามอยู่เท่าๆกับทุกคนค่ะนะคะ แต่มันจะไม่ละเอียดมากเพราะว่าวันเพ็ญมีมีสิ่งสำคัญที่จะต้อง เขาเรียกว่าโฟกัสมันอยู่นะคะต้องดูต้องมุ่งมั่นมันอยู่อีกหนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังดึงตัวเองเข้าลู่เข้าทางไม่ได้เลยนะเนี่ย ถ้าดึงเข้าลู่เข้าทางได้เนี่ยอือหือ เริ่มรู้แล้วตัวเองเป็นคนไม่โง่แต่ก่อนคิดเอ๊ะไม่ไม่ใช่พวกเพื่อนเพื่อนว่าอย่างเดียวนะญาติพี่น้องก็ว่าค่ะที่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมบ้านดิฉันเขาวัดกันด้วยใบปริญญาค่ะใครมีใบปริญญาเยอะใครมีใบปริญญาแบบตีโทเอกไล่ไปนะใครมีตำแหน่งแบบดาวเยอะๆอะไรเงี้ยเขาแข่งกันอย่างนั้นแต่ดิฉันไม่ได้เรียนหนังสือช่วงนั้นไง ก็อย่างที่ว่าแหละนะ แต่ณในณณวันนี้ ก็ได้จบสายช่างที่เมืองนอกนะคะเรียนกับฝรั่ง จบที่สวีเดนเรียนกับฝรั่ง มันทำให้เรารู้ว่าโอ้ เราเอออีกเรื่องหนึ่งครูบอกดิฉันเองค่ะ ครูดิฉันนะคะที่ดิฉันกลัวอยู่คนหนึ่งนี่แหละ บอกได้เลยว่า ซาร่าเธอไม่ใช่คนโง่นะเธออย่าถ่อมตัวคือเราถ่อมตัวว่าฉันไม่ใช่คนโง่นะฉันเป็นคนขยัน แต่วันที่เราจะจบครูบอกว่า ซาร่าเธอเป็นทั้งคนที่ขยัน และคนที่ฉลาดเขาใช้คำว่าฉลาดนะ วันที่ฉัน วันที่เขาคุมสอบเขารู้เลย และเป็นคนที่ความมุ่งมั่นสูงจะทำอะไรทำได้เฮ้ยตอนนี้เรา ขอมุ่งมั่นอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะทุกคนยังไม่บอกใครนะ ขอตอนนี้ดึงตัวเองก่อน ทำไมกูไปสนใจเรื่องพระเยอะแยะว่าให้คนอื่นก็สนใจไปก่อนดีไหมแล้วเราก็คอนเซนเทรตกับสิ่งที่มันเป็นสำคัญกับชีวิตเรา นะคะสำคัญกับชีวิตเรามากๆเลยอ่ะเพราะเรารู้แล้วว่า เราสามารถจบสายอาชีพได้ สายนี้ก็ไม่ยาก แค่ความมุ่งมั่นตอนที่เรียนสายอาชีพก็มุ่งมั่นอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน อ่ะไปละนะคะดิฉันจะต้องไปขึ้นรถ ที่บางทีทำคลิปแล้วไม่มีแคปชั่นอ่ะคนก็ก็ไม่กดดูหรอกนะ ฝากทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าดิฉันไม่ได้กดหัวจงหัวใจอย่าว่านะวันเพ็ญมีอะไรต้องทำนะคะต้อง concentrate นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้เวลาไลฟ์สดจะได้เจอกันนะคะบ๊ายบาย